สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 และวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่บัณฑิตดีเด่น จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ปริญญาบัตรครุศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่งพี่มาโนช พายละหา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอให้พี่เล่าถึงประวัติส่วนตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ก็ประวัติของพี่ก็คือเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีในคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยครับ โดยเป็นนักศึกษาทุนเพชรราชภัฏด้วยครับ
ค่ะ อืม
ก็มีความตั้งใจที่จะเป็นครูก็เลยไปเรียนในคณะครุศาสตร์ครับ
อ๋อค่ะ แล้ววันนี้พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับตำแหน่งในครั้งนี้
วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
อ๋อค่ะ แล้วพี่มีความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อสังคมโดยมีจิตสาธารณะยังไงบ้างเหรอคะ
ก็ในฐานะที่เราเรียนครุศาสตร์มาแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นครูด้วยก็มีความตั้งใจที่อยากจะเป็นครูเพื่อที่จะได้ทำอาชีพนี้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ของเรานะครับให้มีความรู้ความสามารถในวิชาที่เราเรียนอยู่แล้วก็ให้เขาเนี่ยเติบโตเป็นคนดีมีคุณธรรมศีลธรรมต่อไปครับ
ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พี่แสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่จบใหม่ในวันนี้ด้วยค่ะ
ก็ขอเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะครับ แสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกคนที่วันนี้ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่นะครับสำหรับตัวเรารวมไปถึงครอบครัวของเรานะครับก็ให้บัณฑิตทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทำอาชีพที่ตัวเองนั้นได้เรียนมาให้ดีที่สุดก็ให้สมกับที่เราได้เป็นคนของพระราชาข้าของแผ่นดินครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บัณฑิตดีเด่นจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ